การเมือง วันนี้ ร้อนแรงมาก กลับพริบตาไม่ได้ เดินไปก็ห้องน้ำแป๊บเดียวออกมาเปลี่ยน ทิศทางเปลี่ยนแผนเปลี่ยน เมื่อพรรคเพื่อไทย ไม่สามารถ ดำเนินการยุบสภาสำเร็จ เพราะโดนตีกลับมานะครับ ก็อย่านึกนะ ว่า คนอย่างทักษิณเขาจะยอมง่ายๆ คนไทยอ่ะรู้นิสัยเขาดี โดยเฉพาะป๋าทัศน์นะ เคยต้องบอกใช้คำว่าเคยไปร่วมสู้ รู้ ว่าเขานิสัยเป็นยังไง เขาไม่ใช่คนยอมอะไรง่ายๆหนึ่ง เขามีกระสุนดินดำ เขามีปัจจัย มีอำนาจบางอำนาจหนุนหลัง เราไม่สามารถจะประเมินได้เลยว่าณเวลาเนี้ย เขาดำเนินการใต้ดิน และบนฟ้า ไปถึงไหน คือมาแบบเหนือเมฆคือบนฟ้าแล้วก็ดำเนินการใต้ดินคือแบบเงียบๆ วิธีที่เขาจะทำก็คือ เจรจาดึง แกมขู่ คือทั้งให้ด้วยทั้งขู่ด้วย เทหมดหน้าตัก กับ สมัครพรรคพวก ที่ เขาเรียก ออกตัวแรง ไปร่วม ลงนามกับพรรคภูมิใจไทย นับกันไว้เนี่ย เขาที่เขาเช็คกันไว้นะภูมิใจไทยอาจตี 69 อาจตีไป70ใช่ไหม ไปร่วมอีก ประมาณ70กว่าไอ้4 70กว่า นะจากหลายๆพรรค ที่แยกตัวไปร่วม ถ้าทักษิณ เขาเล่นเกมใต้ดิน และ เกมเหนือฟ้า พร้อมกัน เกมใต้ดินเนี่ย เขาอาจจะต้องเสียกระสุนดินดำเยอะหน่อยอาจจะต้องยอมเสียตำแหน่งรัฐมนตรีให้กับพวกนั้น ดึงกลับมาได้40กว่าตำแหน่ง ก็จะสามารถ โหวตชนะ ฝั่งอนุทินฝั่งภูมิใจไทย แผนการของพรรคประชาชนกับ ภูมิใจไทยก็อาจจะสะดุด อย่าลืมนะครับว่าบางครั้งความเงียบเนี่ยที่เขาไม่ออกข่าวนะแต่เขาเจรจาไปแล้ว คุยกันไปเรียบร้อยแล้วอาจจะนะอันนี้ป๋าทัศน์ประเมินว่าอาจจะเพราะมันเป็นหนทางสุดท้ายที่เขาจะทำ เขาไม่ยอมเสียอำนาจง่ายๆ คมอย่างทักษิณเขา งานเนี้ยเขาลงไม่ได้ ต้องเป็นรัฐบาล ต้องเป็นรัฐบาลคือ แม้กระทั่งการ เสนอยุบสภาเนี่ย นะทูลเกล้ายุบสภาเนี่ย นั่นคือหนทางที่เขาไม่ได้ต้องการแต่ เขาจำเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาไม่ต้องการมากกว่าก็คือ ไม่ให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมาคุมกระทรวงหลักๆซึ่งอาจจะมีผลด้านคดีความ ของอนุทินเองและของ ตัวเขาเองและหลายคนที่อยู่ในพรรค บาง ไอ้ลูกขู่เนี่ยนะก็อาจจะมีเช่น ไปอยู่กับอนุทิน ได้แค่4 เดือน ต้องยุบสภานะแต่ถ้ายังอยู่ที่นี่เอาตำแหน่งไป2 ปีอยู่ด้วยกัน อยากได้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่เหรอเอาไป นี่คือ เขาเรียกว่าการยื่นข้อเสนอ ให้ได้คิด อันนี้ป๋าทัพไม่ได้พูดแบบเข้าข้างใครนะแต่วิเคราะห์ว่าความเป็นไปได้สุดท้ายที่เขาจะต้องทำก็คือต้องทำแบบนี้ แล้วป๋าทัพคิดว่าคนอย่างทักษิณ เขาก็ แน่นอนอ่ะเขาก็มีประสบการณ์ในด้านนี้เขามีปัจจัยมีกระสุนดินดำเยอะ ใช่ไหมแถมมีอำนาจบางอำนาจช่วยอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็มีโอกาสที่จะทำตรงนี้สำเร็จ ดึงกลับไปได้โดยที่ไม่บอกสื่อ โดยที่ไม่บอกสื่อป่าถ้าถึงพูดเนี่ยถึงเปิดประเด็นเมื่อเช้าว่าระวังจะมีงูเห่า ตั้งแต่วันโหวต แม้กระทั่ง สมาชิกพรรค ประชาชนเอง เราจะรู้เหรออาจจะโดนดึงก็ได้ อาจจะโดนดึงก็ได้โดยเฉพาะคนที่ไม่เห็นด้วย กับ มติ ที่เป็น ถึงมติจะออกมาแล้วแต่ความเห็นตอนที่นำเสนอกันที่ประชุมกันเราคุยกันก็มีสสที่ไม่เห็นด้วยเยอะ ก็เยอะนะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างวงนอกไม่รู้แต่วงในก็รู้ก็ต้องจับตาดูว่า จะมีใครบ้างที่โดนสายตรง ซื้อตัวเป็นงูเห่าเพื่อไปยกให้ฝั่งนู้นก็อาจจะ มีนะป่าทัศน์บอกว่างูเห่ามันเคยเกิดขึ้น หลายครั้งหลายครา ในการเมืองไทยนะ แม้กระทั่งเขาเนี่ย ของพรรคเพื่อไทยเองยังเป็นงูเห่า8คนมา เปิดตัวเรียบร้อยกับพรรคภูมิใจไทยไปแล้วดังนั้น จากพรรคอย่าคิดนะว่าจากพรรคภูมิใจไทยหรือจากพรรคประชาชนจะไม่มีงูเห่า อย่าลืมนะครับเงินทองไม่เข้าใครออกใครตำแหน่งหน้าที่นะฮะอำนาจไม่เข้าใครออกใคร ถ้าเสนอแลกด้วยอำนาจคือเขาเรียกว่าเทหมดหน้าตักเพื่อให้ตัวเองไม่แพ้เขาแพ้ไม่ได้ง่ายๆคือเขาแพ้ไม่ได้แล้วอยู่ครบอีก2 ปีนะก็ดันก็เสนอชื่อเขาต้องเสนอชื่อคุณชัยเกษมอยู่แล้ว ชื่อเนี้ยแล้วคนเนี้ยแปลกไหม เป็นแคนดิเดตคนที่3แต่ปรากฏว่าพูดแบบน้อยใจว่าผมเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่ง อยู่ที่อยู่ในเกมของเขา คือณเวลานั้นเกมมันไม่ใช่แบบนี้ไง เกมมันคนละเกมกัน เข้าใจปะ ตอนนั้นอะณเวลานั้นเขายังไม่คิดเขาไม่คิดว่าอุ๊งอิ๊งจะโดนสอยป๋าทัตเองก็ยังไม่คิดเลยคิดว่าอุ๊งอิ๊งจะหลุดอ่ะในความรู้สึกยังเคยทำนายไว้แล้วว่าอุ๊งอิ๊งจะหลุดอ่ะ แต่ว่ามันก็พลิกกลับมากลายเป็นไม่รอด เมื่อไม่รอดปุ๊บ บางทีการที่จะวางแผนใหม่เนี่ย อีกฝ่ายเขาก็วางแผนเตรียมไว้แล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้กันไปแก้กันมาดังนั้นการแก้เกมล่าสุดของพรรคเพื่อไทยก็ต้องออกมาในแนวนั้น คือทำยังไงก็ได้ให้ดึงพวกนั้นกลับมาอย่าลืมนะครับการเซ็น MOU อ่ะ มันสามารถฉีกกันได้เพื่อไทยก็ฉีก MOU กับพรรคประชาชนมาแล้วดังนั้นพวกที่เป็นงูเห่าที่ออกมาเสนอตัว มีทีท่าว่า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสุชาติเองเขาก็อยากเป็นรัฐมนตรีกลับไปเป็นรัฐมนตรีของแรงงานอย่างเงี้ยเพื่อไปเคลียร์เรื่อง ประกันสังคมเรื่องตรงเรื่องตึกอะไรเขาด้วยเขาก็อยากจะไปเคลียร์นะดังนั้นว่าใครให้ตำแหน่งนี้เขาก็เอา ส่วนภูมิใจไทยเขาก็ต้องการอยู่แล้วถ้าเข้ามาเป็นนายกได้คุมกระทรวงหลักๆได้นะ โอ้คือทุกพรรคอ่ะมันบางทีมันมีแผลอยู่มันก็ต้องการที่จะเข้าไปกลบแผลตรงนั้นไปล้างแผลตรงนั้นให้สะอาด ใช่ไหมอะไรที่เคยทำสกปรกไว้ทำไม่ดีก็พยายามดังนั้นว่าถ้าเขาจับจุดตรงนี้ได้เขาก็อาจจะ ยื่นข้อเสนอตรงนี้ให้อ่ะมึงเอาไป นะอยากได้เอาไปแล้วมาอยู่แล้วข้ออ้างที่จะบอกต่อสาธารณชนก็คือ เราต้องตราบัดสัตย์เพื่อชาติ เราต้องสร้างละครเพื่อตบตาเพื่อชาติจะอ้างกันแบบนี้ครับทุกอย่างคือเพื่อชาติ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ